สวัสดีค่ะ วันนี้ดำเนินลักษณะคู่รักมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะ คือคนที่เกิดวันเสาร์ เราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีลักษณะคู่รักเป็นอย่างไร นิสัยใจคอเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะดูพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์ก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร นิสัยใจคอเป็นอย่างไรนะคะ มา มาดูกัน คุณไปพบไปเจอเรื่องอะไรกันบ้าง คุณมีนิสัยใจคอเป็นอย่างไร พลังงานนี้การอ่านเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ มาค่ะ ขอดูพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ โอ้โห พลังงานนี้ My God พลังงานของคนที่เพิ่งจะได้โชคลาภมา ไม่รู้แหละ อาจจะเป็น เอ่อ ได้ผ่อนบ้านเสร็จ หรือบางคนซื้อรถสำเร็จ หรือบางคนเพิ่งจะได้โชคลาภก้อนหนึ่งมาได้ หรือบางคนอาจจะเพิ่งได้รับมรดกมาก็ได้นะคะ อืม พลังงานเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปเป็นยังไงคะ พลังงานของคนวันเสาร์ บรรเจิดค่ะ โอ้โห เป็นคนที่เก่ง ชาญฉลาดมากๆ เป็นคนที่มีความคิดดี ไอเดียดี มีไอเดียที่สร้างสรรค์ มีความคิดที่เป็นระบบระเบียบแบบแผน เป็นคนเก่ง ชาญฉลาด ขัดสน อืม อาจจะอยู่ในช่วงภาวะบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ลงตัวก็ได้ อาจจะเพิ่งพบเจอปัญหาบางอย่าง ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านการงาน ปัญหาทางด้านครอบครัว หรือปัญหาต่างๆ หรือเรื่องอาจจะเป็นการที่ถูก ถูกโกง ถูกหลอก ได้หมดเลย แต่ต่อให้มีปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงค่ะ คุณคนวันเสาร์เนี่ยเอาอยู่ค่ะ เพราะคุณที่เป็น คุณเป็นคนที่เก่ง ฉลาดมากๆ อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้เท่านั้นที่คุณกำลังเกิดภาวะบางสิ่งบางอย่างที่ติดขัด ไม่ว่าจะเรื่องการเงินหรือการมีปัญหากับครอบครัวหรือการมีปัญหาในที่ทำงานก็ได้นะคะ แสดงว่าคุณเพิ่งจะพบเจอบางสิ่งบางอย่างมา แต่คุณไม่ต้องกังวลค่ะ คุณผ่านไปได้ เพราะความเก่งความฉลาดของคุณนะคะ ถ้าพลังงานตรงฟังต่อนะ มาค่ะ แล้วเรามาดูกันสิคะ ว่าลักษณะคู่รักของคนเนี่ยจะเป็นอย่างไร อ๋อ บางคนก็อาจจะเพิ่งอกหักมาก็ได้นะ เพิ่งจะอกหักมา เพิ่งจะรู้สึกว้าเหว่เปล่าเปลี่ยวนะคะ มาดูซิคนโสด ที่เกิดวันเสาร์จะมีลักษณะคู่รักคนรักเป็นอย่างไร มาดูค่ะ คนรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อุ๊บ ใจเย็น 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 มาค่ะ ลักษณะคนรักที่เกิดของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ใบแรกค่ะ ว้าว Queen of Cup แม่บ้านแม่เรือน พ่อบ้าน แม่บ้านพ่อบ้านเลยค่ะ เป็นคนชอบทำงานบ้าน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะคะ จะเป็นแม่บ้านหรือพ่อบ้านเลย เป็นคนที่ชอบและรักการทำงานงานบ้าน รักสะอาด ชอบให้บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย ว้าว น่ารักนะ อืม The Tower เอ่อ บางพลังงานเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ บางพลังงานนะคะ อาจจะเพิ่งอกหักมาค่ะ เดินแยกออกจากกันมานะคะ บางพลังงานนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ อันนี้เป็นการอ่านพลังงานรวมนะคะ บางพลังงานคนรักของคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะเพิ่งอกหักมาก็ได้ อกหักเพิ่งจะแยกทางเดินกันมา แล้วยังไงต่อคะ โอ้โห มาทั้งราชินีถ้วยมาทั้งราชินีเหรียญค่ะ พรั่งพร้อมสมบูรณ์มากๆ เป็นแม่บ้านพ่อบ้านที่ดีมากๆ ดูแลเอาใจใส่คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ โอ้โห เป็นคนน่ารัก คอยเอาอกเอาใจคุณ ไม่ว่าคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาจะเอาใจคุณมากๆค่ะ ดูแลคุณทุกอย่างเลย เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่น่ารักสุดๆ The Emperor คนสวยคนหล่อเลยค่ะ เขาเป็นคนที่มั่นคงแล้วด้วย มั่นคงทั้งกาย มั่นคงทั้งใจค่ะ และเขาจะรักคุณคนเดียว เขาจะไม่มีการแอบคบใครหรืออะไร ถ้าเขาตัดสินใจที่จะเลือกคุณเป็นคนรักเขาเนี่ย คนคนนี้เขาจะมั่นคงกับคุณมากๆ เอาใจเก่ง Eight of Cups ยืนยันออกมาค่ะ บางพลังงานอาจจะได้เจอแล้วก็ได้ บางพลังงานก็กำลังจะเจอในเร็วๆวันนี้นะคะ นี่ไพ่นี้ยืนยันเลยค่ะว่าคุณจะได้เจอแน่ๆ และบางพลังงานอาจจะเจอแล้วด้วย ตามที่ลักษณะนี้ไหมเอ่ย โอ้โห คนที่เกิดวันเสาร์เจอคนที่เป็นคู่สัมพันธ์เลยนะคะ เป็นคู่สัมพันธ์ที่น่ารักมากๆ เอาอกเอาใจเก่งมากๆ และก็พร้อมที่จะร่วมมือกับคุณเดินทางกับคุณบนเส้นทางคู่ เพื่อสร้างครอบครัวที่มีความสุข สร้างครอบครัวที่มีความมั่นคงกับคุณเลย โอ้โห คนวันเสาร์โชคดีจัง มาดูให้ไพ่พันตาแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ว่าลักษณะของคนที่เกิดวันเสาร์ อ่า ลักษณะคนรักของคนที่เกิดวันเสาร์พูดผิด คนรักที่เกิดวันเสาร์ อาจจะแนะนำเพิ่มเติมหรือมีคำอวยพรอะไรให้กับคุณคะ อ่า ให้ไพ่พันตาเสริมนิดนึงนะ อืม งานงอก <laughs> เขาลักษณะคนรักของคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ อืม เพราะฉะนั้น ถ้าทันทีที่เขาคบกับคุณเนี่ย เขาอาจจะต้องการงานเสริมค่ะ เขาเป็นคนที่ต้องการงานเสริมเพื่อสร้างฐานะไงคะ อืม เพราะเขาเป็นคนเก่งไง นี่ไง ยืนยันค่ะ จะเป็นครอบครัวที่น่ารักแน่นอนค่ะ เขาจะช่วยคุณสร้างครอบครัว ที่มีความสุขและมีความมั่นคงนะคะ และนี่ก็คือลักษณะคนรักของคนที่เกิดวันเสาร์ ขอให้คุณพบในเร็ววันนะคะ และขอให้คุณโชคดีค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ